ในยุคที่เทคโนโลยีทางการทหารก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ประเทศไทย ก็ไม่ยอมน้อยหน้าในด้านการพัฒนาอาวุธป้องกันประเทศหนึ่งในผลงานที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการอาวุธปืนคือ โครงการ KHT ปืนพกขนาดเล็กแต่ทรงพลังที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทย เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงยุทธวิธี และการป้องกันตัววันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 2 รุ่นเด่นของตระกูลนี้ได้แก่ KHTTB1 และ KHTRX2 ปืนพกสัญชาติไทยที่ถูกออกแบบให้ทันสมัยแข็งแกร่ง และแม่นยำระดับโลก จุดเริ่มต้นของโครงการ KHT ชื่อ KHT มาจากคำว่าโคราชไฮเทคแท็กติคอลซึ่งเป็นโครงการร่วมของหน่วยวิจัยทางอุตสาหกรรมและกองทัพไทย จุดประสงค์หลักคือสร้างอาวุธพกพาขนาดเล็กที่สามารถผลิตได้ภายในประเทศ โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติ KHT ไม่ได้เป็นเพียงแค่ปืน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความพอเพียง และความภาคภูมิใจของคนไทยในด้านเทคโนโลยีทางทหาร KHTTB1 ปืนพกอัจฉริยะต้นแบบแรก KHTTB1 ถือเป็นรุ่นแรกในตระกูล KHT ที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อทดสอบระบบใหม่ทั้งหมดตัวปืนใช้กระสุนขนาด 22 LR ซึ่งเป็นขนาดที่ควบคุมแรงถีบได้ง่ายเหมาะสำหรับการฝึกซ้อม และใช้งานทั่วไปจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบ Smart Trigger ที่สามารถปรับน้ำหนักไกได้อัตโนมัติตามลักษณะการยิงของผู้ใช้ โครงปืนผลิตจากวัสดุคอมโพสิตชนิดใหม่ น้ำหนักเบาแต่ทนทานต่อแรงกระแทกสูง พร้อมติดตั้งรางสำหรับอุปกรณ์เสริมเช่นไฟฉายหรือเลเซอร์ เล็งเป้าตัวลำกล้องผ่านการเคลือบผิวไนโตรเจน เพื่อลดการสึกหรอ และทำให้ยิงได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศสุดขั้ว KHTRX2 ก้าวกระโดดสู่ความล้ำสมัย หลังจากความสำเร็จของ TB1 วิศวกรไทย ได้พัฒนา KHTRX2 ซึ่งเป็นรุ่นยุทธวิธีขั้นสูงเน้นการใช้งานของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ตัว RS2 มาพร้อมระบบควบคุมแรงถีบ RECOILX Stabilizer ที่ช่วยให้การยิงต่อเนื่องเป็นไปอย่างราบรื่นแม่นยำ และมีเสถียรภาพสูง นอกจากนี้ RS2 ยังติดตั้งระบบ Thermoshield ที่ช่วยระบายความร้อนจากลำกล้องเมื่อยิงต่อเนื่องเป็นเวลานานลดโอกาสการติดขัดของกระสุน และเพิ่มอายุการใช้งานของชิ้นส่วนตัวปืนมีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวคล้ายอาวุธอนาคตน้ำหนักเพียง 800 กรัมแต่สามารถรองรับกระสุนแรงสูงได้อย่างมั่นคง การทดสอบภาคสนาม ทั้งสองรุ่นได้ผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดในสนามทหารจริง โดยมีการยิงมากกว่า 50,000 นัดต่อรุ่นผลปรากฏว่า KHTTB1 ทำงานได้อย่างเสถียรแม้ในสภาพฝุ่น และความชื้นสูงส่วน KHTRX2 สามารถรักษาความแม่นยำระดับต่ำกว่า 1 นิ้ว ในระยะ 25 เมตร ถือว่าเทียบเท่าปืนพกนำเข้าจากยุโรป ในระดับพรีเมียม วิสัยทัศน์ของ KHT ในอนาคต โครงการ KHT ไม่หยุดอยู่แค่ TB1 หรือ S2 เท่านั้น ทีมพัฒนากำลังวางแผนสร้างรุ่นถัดไปในชื่อ KHTIX3 w o r d ที่จะผสมผสานระบบ AI ช่วยเล็งเป้าอัตโนมัติ และเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงถีบเพื่อปรับสมดุลทันทีขณะยิงจุดมุ่งหมายสูงสุดคือการสร้าง ปืนพกอัจฉริยะของไทย ที่สามารถแข่งขันได้ในระดับนานาชาติ บทสรุป จาก KHTTB1 สู่ KHTIX2 เราจะเห็นได้ชัดถึงพัฒนาการของอุตสาหกรรมอาวุธไทย ที่กำลังก้าวขึ้นสู่ระดับโลกปืนพกทั้งสองรุ่น ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือป้องกันตัวแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถทางเทคโนโลยี และความมุ่งมั่นของคนไทยในการสร้างสิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นจริง KHT คือความภาคภูมิใจของชาติ และเป็นก้าวแรกของยุคใหม่แห่งอาวุธวิทยวิธีสัญชาติไทยที่โลกต้องจับตามอง ต้องการให้ผมสร้างต่อเป็นตอนที่ 2 เช่น KHTIX3 w o r Rock และ KHTFN9 Thunder ในสไตล์เดียวกันไหมครับ จะได้เหมือนเป็นซีรีส์วิดีโอ อาวุธลับไทยแห่งอนาคตสำหรับช่อง YouTube ของคุณเลยเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่